สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับ 9:15 กับรายการยอดเชฟไทยครับเมนูแรกนะครับผมเตรียมยำปลาทอดกรอบกับขึ้นช่ายเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ลองทำกันดูนะครับส่วนเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดแต่ว่าทั้ง2เมนูเนี่ยเราจะต้องไปซื้อปลาเพื่อที่จะมาทำแล้วก็ไปตลาดกันก่อนพอพูดถึงปลาทั้ง2เมนูแล้วท่านผู้ชมครับก็จะอดพูดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้ำครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะครับเพราะว่าเข้าช่วงหน้าแล้งอย่างเต็มตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งหน้าแล้งแบบนี้เนี่ยน้ำก็จะไม่ค่อยมีเราทุกคนเนี่ยควรจะใช้น้ำแบบประหยัดเพื่อที่จะทำให้วิกฤตของการขาดแคลนน้ำเนี่ยผ่านไปด้วยดีครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเปิดก๊อกตอนเช้าๆแปรงฟันปิดก๊อกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้น้ำเนี่ยใช้เอาเฉพาะใช้อย่างเดียวอย่าปล่อยทิ้งไปเฉยๆนะครับแล้วดื่มน้ำก็ขอให้ดื่มอย่างหมดขวดนะครับอย่าไปโยนทิ้งทั้งครึ่งขวดแบบนั้นเพราะว่านั่นคือการใช้น้ำไม่เป็นครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเดินซื้อปลากันก่อนครับแล้วกลับมาดู2เมนูครับว่ามีเทคนิคต่างๆยังไงบ้างตามมาเลยครับ โอ้โหนี่มือโปรเลย ปลากระบอกก็สดนะ พวกนี้นี่ปลาอะไร
ปลาเก๋าครับ แล้วก็มีเนื้อปลาเก๋าแดงจากตลาด
โอ้ไม่ต้องเขาธรรมดาดีกว่าเขาดำนะตัวไหนอะ
ครับ อันนี้ครับ
โอเคเอาสักท่อนหนึ่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อปลาเก๋าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำยำกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราเลือกปลาเก๋าเนื้อปลาเก๋าใหญ่ๆหน่อย เท่าไหร่ครับโลเท่าไหร่นะเนี่ย
500นี่ครึ่งโล
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับได้เนื้อปลาเก๋าไปแล้วชิ้นเบ้อเริ่มเลยได้ไปครึ่งกิโลแต่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปซื้อขึ้นช่ายนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราตามผมไปดูเลยครับว่าเราจะไปปรุงยำปลาเก๋านี่ยังไงครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ขึ้นช่ายหน่อย3 มัดน่าจะดีนี่ครับ พริกขี้หนูพริกขี้หนูโอเคอ่ะเท่าไหร่แล้วครับ นี่แหละครับเครื่องประกอบของปลาเมื่อกี้ที่เราซื้อครับได้พริกแล้วก็ได้ ใบขึ้นช่ายแล้วปลาครบสูตรแล้วครับเดี๋ยวไปเลยครับ มาในครัวเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับแล้วเมื่อกี้นี้ผมพาท่านผู้ชมไปเดินซื้อเนื้อปลามาเพื่อที่จะมาทำยำปลาทอดกับขึ้นช่ายครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่คิดตั้งแต่ตอนเด็กๆครับว่าจะเอาเมนูอะไรดีที่จะไปแก้มเครื่องดื่มเย็นๆครับท่านผู้ชมครับก็กลายมาเป็นเนื้อปลาที่อยู่ในตู้เย็นแล้วก็เอามายำกับขึ้นช่ายหอมใหญ่พริกกระเทียมแล้วก็ปลาเนี่ยผมเลือกที่จะใช้ปลาเนื้อหนา ตัวใหญ่เป็นปลาเนื้อหนานะครับไม่ใช่ลูกปลาหรือไม่ใช่คำว่าลูกปลาของผมคือไม่ใช่ปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กจะมีก้างมีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะหั่นเนื้อปลาเนี่ย เป็นชิ้นๆแล้วก็ค่อยทอดลงไปในน้ำมันไม่ต้องแตะแป้งไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะครับเอาเนื้อปลาหั่นแล้วก็ทอดให้เหลืองเลยครับแล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราขึ้นฉ่ายสดๆหั่นเป็นป้องๆหอมใหญ่ซอยแล้วก็ปรุงน้ำยำด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็เอากระเทียมซอยพริกซอยแล้วก็น้ำมะนาวครับอันนี้เขารวมกันเสร็จแล้วก็เสิร์ฟเดี๋ยวนั้นเลยต้องเสิร์ฟแบบเรียกว่าทำเสร็จเสิร์ฟแต่ว่าเนื้อปลาท่านผู้ชมครับ เวลาเราไปเลือกซื้อปลาตัวใหญ่เนี่ยผมอธิบายค่อนข้างบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับว่าเวลาซื้อปลาตัวใหญ่เลือกยังไงผิวเงาแบบไหนเกล็ดแบบไหนครีบแบบไหนนะครับเหงือกยังไงท้องปลาต้องแข็งแบบไหนนะครับเวลาเราหยิบปลามาแล้วตัวจะต้องไม่อ่อนยวบนะเนื้อกดมาแล้วต้อง firm firm ในที่นี้คือกดแล้วเด้งขึ้นมาได้ไม่ใช่กดแล้วยุบหายไปเลยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมไปซื้อปลาที่เป็นชิ้นแบบนี้อันนี้ผมใช้เป็นปลาเก๋าดำนะครับซึ่งปลาเก๋าตัวใหญ่เหมือนกันแล้วก็เวลาเลือกซื้อเนี่ยอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเวลาเราดูซื้อเนี่ยดูอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องหงายเนื้อปลาดูว่าเนื้อปลาจะต้องใส ยิ่งใสมากเท่าไหร่คือปลาที่สดมากเท่านั้นจำตรงนี้ไว้เลยครับถ้าปลาใสมากสดมากถ้าปลายิ่งเนื้อขุ่นก็ยิ่งจะสดน้อยลงไปแล้วก็ถ้าสมมติมีสีเขียวสีเหลืองสีอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่สีเนื้อของตัวปลาที่เป็นใสๆเนี่ยติดอยู่ที่ช่วงของเนื้อช่วงท้องแสดงว่าปลานั้นเป็นปลาเก่านะครับเพราะว่าดีปลาจะถูกทับไปทับมาแล้วท้องจะแตกแล้วดีปลาพวกนี้ก็จะมาเปลี่ยนสีให้เนื้อตรงช่วงท้องของปลาจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นแต่ว่าจะสังเกตว่าถ้าปลาเวลาเขาแล่เนี่ยเขาจะแล่แล้วติดข้างๆท้องมาให้เต็มที่เลยทั้งชิ้นเลยครับเพราะว่าเขากลัวที่จะเสียเนื้อตรงนี้เพื่อที่จะติดกระดูกไปเป็นซุปแต่ถ้าสมมติเขามีเนื้อช่วงนี้มาด้วยเนี่ยก็จะทำให้เขามีกำไรเพราะว่าเนื้อช่วงนี้ก็คือเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับที่จะขายเป็นในราคาที่สูงได้แต่ถ้าสมมติเนื้อที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะต้องตัดทิ้งอยู่ดีนะครับเขาไม่เอามาโชว์แน่อันนั้นถ้ามีเนื้อที่ติดเหลืองๆสีเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้นะครับอย่าซื้อที่เด็ดขาดแล้วถ้าเนื้อไม่ใสเป็นขาวขุ่น ถ้าเป็นปลาใหญ่นะครับก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นปลาที่เก่าแล้วมาแล่ขายเนื้อ ต้องเข้าใจกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมเลือกนี่ปลาเก๋าดำเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันครับชิ้นเนี่ยเวลาหั่นเนี่ยผมให้ชิ้นเป็นชิ้นพอคำแล้วผมก็ให้มีหนังด้วยอย่างนี้ครับ แล้วก็ชิ้นพอคำของผมก็คืออย่างนี้ แล้วก็หั่นติดหนังด้วย ระหว่างที่เราหั่นเนี่ยผมก็เตรียมน้ำมันเพื่อที่จะทอดเขาไว้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาเก๋าหรือปลากระพงแดง ก็ใช้ได้นะครับก็หั่นแบบนี้แหละครับ เอาละ ทีนี้เวลาเราหั่นแบบนี้ได้แล้วท่านผู้ชมครับถ้าเราจะเก็บเนี่ยถ้าซื้อปลาแบบนี้เป็นชิ้นมาเราจะเก็บเนี่ยก็ควรที่จะเก็บผูกถุงให้แน่นนะครับเก็บที่ดีที่สุดอยู่ในตู้เย็นแบบนี้ไม่ถือว่าดีที่สุดเก็บดีที่สุดคือถังน้ำแข็งครับคือมัดแล้วก็หักคอแล้วก็มัดนะอย่าให้น้ำเข้าไปอยู่ในถุงได้นะครับเอาเนื้อปลาเนี่ยแช่ในน้ำแข็งทับน้ำแข็งไว้เลยเรียกว่าเอาน้ำแข็งบดยิ่งละเอียดละเอียดทับเอาไว้อย่าเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเก็บนะครับเอาน้ำแข็งบดเนี่ยแล้วก็เก็บซุกปลาเนี่ยไว้แล้วจะอยู่ไว้ได้หลายวันเลยครับเพราะว่าความเย็นจากตรงนั้นเนี่ยคลองที่0 องศาตลอดแต่ความเย็นในตู้เย็นแบบนี้อยู่ที่4 องศาเพราะฉะนั้นเราเปิดเข้าเปิดออกมันก็จะเป็น7เป็น8แต่ถ้าอยู่ในถังน้ำแข็งเลย0 องศาตลอดครับไม่ว่าเราจะเปิดยังไงมันก็ยัง0 องศาเพราะว่าน้ำแข็งมันทับเนื้อปลาที่เราห่อพลาสติกอยู่นอกจากเราจะเอามือเราเย็นจุ่มลงไปในน้ำแข็งแล้วก็หยิบปลาขึ้นมาที่เราผูกเอาไว้เพราะนั้นนั่นหมายความว่าเราหยิบลงไปในน้ำซึ่งมี0 องศานะครับมันไม่ได้เปลี่ยนสูงขึ้นแต่มันยัง0 องศาเหมือนเดิมแต่มือเราจะเย็นมากเวลาหยิบ ถุงแบบนี้ขึ้นมาจากน้ำแข็งเพราะนั้นเก็บในถังน้ำแข็งที่0 องศาดีที่สุดครับเก็บได้หลายวันเอาละครับพอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องมีหั่นผักซอยหอมซอยพริกแล้วก็ซอยกระเทียมแล้วปรุงน้ำยำกันแต่ว่าเราต้องไปทอดปลาก่อนเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทอดปลาแบบไหนปรุงยังไงกับยำปลากรอบกับขึ้นช่ายครับสักครู่ครับ